มาตามข่าวนี้กันต่อนะคะ นอกจากผีสาวไร่รำไซเรนส์ผีนางรำเรียกกระแสไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะสำหรับบอส Lisa และ Lisa ของเราเสิร์ฟงานฉ่ำหนักมากไม่หยุดไม่พักไม่กี่วันที่ผ่านมาน้อง Lisa ก็มาไทยนะคะ ก็มาให้กำลังใจพี่แมงค่ะ ทีมช่างแต่งหน้าชาวเกาหลีใต้ พร้อมกับคาดว่าน้อง Lisa ก็มาถ่ายคลิปโปรโมทการท่องเที่ยวไทยนะคะ ในฐานะ Amazing Thailand Ambassador ปี 2568 ก็มีบางส่วนเจอน้อง Lisa ด้วยก็นำภาพมาหวีดบนโซเชียลมีเดียพร้อมกับรายงานว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรอย่างไรนะคะ แล้วทีนี้ทีมแม่ก็ขอความร่วมมือนะคะสำหรับใครที่เจอน้อง ขอความร่วมมืองดลงรูปน้อง Lisa โดยเฉพาะรูปที่กำลังอยู่ในระหว่างการถ่ายทำรวมถึงถ้าพบเห็นน้องรบกวนไม่ลงรูปหรือสถานการณ์ที่พบเห็นน้องแบบเรียลไทม์นะคะ ขอความเป็นส่วนตัวของน้องด้วยค่ะ ก็เวลาที่น้อง Lisa ได้มาไทยแทบไม่มีบอดี้การ์ดเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องเชื่อใจความไว้ใจ แล้วก็ให้เกียรติแฟนคลับมากๆ ดังนั้นเราก็อย่าลืมให้เกียรติน้องด้วยนะ ก็ขอความร่วมมืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มาปิดท้ายเรื่องนี้กันสักนิดนึงนะคะ ทีมแม่ชาวทวิตเตอร์ทีมแม่ชาว TikTok นะคะ ก็เรียกได้ว่าหวีดกันไม่หยุดไม่พัก แคปกันไม่หยุดเพราะ CEO แฟนคลับตัวยงนะคะ มาไวเหมือนกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ CEO เฟเดริกตาสีเขียวนะคะ ก็โพสต์ล่าสุดที่น้องได้มาลงถึงแฟนบริงอินโดนีเซียค่ะ ทีมแม่ไทยก็เห็นแล้วก็แคปมาได้ระยะเวลา 2 ชั่วโมง เหมือนกับก่อนหน้านี้ไหมนะคะ เพราะว่าแอดมินเห็นก็หลายชั่วโมงแล้วค่ะ ทีมแม่ก็บอกว่าเจอในระยะเวลา 2 ชั่วโมงก็แบบแชร์ๆกันลงบนโซเชียลมีเดียช่วงนี้ก็ไม่ได้ห่างไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็มาทุกโพสต์เช่นเดียวเดิมค่ะ ก็มาแสดงตัวตนผ่านโซเชียลมีเดียเก่งมากๆ แต่ในชีวิตจริงทีมแม่ก็ยังรอโมเมนต์อยู่นะคะ ก็ถือว่าติดตามทุกสถานการณ์การงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวค่ะ ก็มารอดูผลงานต่อไปของน้องนะคะ แต่ก็แอบเสียดายแกรมมี่ 2026 อยู่มากเหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าเพลง Born Again ของน้อง Lisa จะได้เข้าชิงไหมอย่างไรค่ะ แต่ก็ไม่ได้เข้าชิงแต่อย่างใดก็มารอดูผลงานหน้านะคะใดๆก็ยินดีกับน้องโรเซ่ของเราด้วยค่ะ น้องโรซี่ของเราก็ถือว่าเป็นศิลปินหญิงเคป๊อปรายแรกที่ได้รับการนำเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่อวอร์ดนะคะ โดยได้รับนำเสนอชื่อเข้าชิงถึง 3 รางวัลในงานแกรมมี่ 2026 ก็ทำให้โรเซ่นั้นได้กลายเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่ได้รับนำเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลประเภททั่วไปของงานแกรมมี่นะคะกับ Song of the Year Record of the Year Best Pop Duo Group Performance นั่นเองล่ะค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ